สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ วันนี้นะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูก็จะมาให้ความรู้นะครับในการเขียนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อที่จะบอกเวลา นักเรียนครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ชุดการเรียนการสอนแบบไฮบริดที่คุณครูให้ไปนะครับ อาจจะเป็นการเขียนนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการอ่านเวลานะครับ เป็นการบอกเวลาโดยการเขียนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้วาดเข็มนาฬิกาครับ ซึ่งนักเรียนครับ เข็มนาฬิกาของพวกเราตามที่พวกเราเห็นในท้องตลาดที่เป็นเรือนของนาฬิกานะครับ บางอันก็จะเป็นเข็มที่เป็นเส้นตรงนะครับ บางเรือนนะครับก็จะเป็นเข็มที่มีรูปการ์ตูนนะครับ ซึ่งเราก็แบ่งออกอย่างชัดเจนในเรื่องของเข็มสั้น เข็มยาวนะครับ รวมไปถึงเข็มวินาทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การเขียนเข็มนาฬิกาคุณครูก็จะมีตัวอย่าง มาให้นักเรียนนะครับ ได้ฝึกทำไปพร้อมกับคุณครูนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่าง 3 ข้อ และแบบฝึกหัดอีก 9 ข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนเข็มนาฬิกาไปพร้อมๆกันครับนักเรียน นักเรียนครับ การเขียนเข็มนาฬิกานะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือจะให้นักเรียนเขียนเข็มนาฬิกาตามเวลาที่ครูกำหนดให้นะครับ ให้ถูกต้อง นักเรียนครับข้อที่1นะครับ คุณครูกำหนดเวลามาให้ก็คือ 6 นาฬิกาถูกไหมครับ อ่านอย่างนี้ไหมครับ อ่านว่า 6 นาฬิกานะครับ ซึ่งการเขียนเข็มนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเป็นเส้นตรงก่อนนะครับ เขียนเป็นเส้นตรง อย่างเช่น ถ้า 6 นาฬิกาตรงนี้นะครับ เข็มสั้นครูจะใช้ สีแดงนะครับ นักเรียนครับ 6 นาฬิกาเข็มสั้นต้องชี้ไปที่เลขไหนครับ เข็มสั้นต้องชี้ไปที่เลข 6 ถูกไหมครับ เข็มยาวครับนักเรียน เข็มยาวจะชี้ไปที่เลขอะไรครับ ถ้า 6 นาฬิกา ตรงก็คือจะชี้ไปที่ เลข 6 เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือลักษณะเข็มสั้นและเข็มยาวนะครับ ต่อมาครับข้อที่2นะครับ ข้อที่2ครูบอกว่า 6 นาฬิกา15 นาทีใช่ไหมครับ อ่านอย่างนี้ถูกไหมครับ จำได้ไหมจำได้นะครับ 6 นาฬิกา15 นาทีเข็มสั้นครับนักเรียน เข็มสั้นของเรือนนาฬิกาต้องชี้ไปที่เลข ไหนครับ มันบอกว่าเลขอะไร 6 ใช่ไหมครับ 6 นาฬิกา15 นาทีนักเรียนจำได้ไหมครับว่า 15 นาทีเข็มยาวของเราต้องชี้ไปที่เลขไหนครับ การอ่านนาทีก็คือเห็นไหมเส้นเลขตัวนี้ก็เป็น 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาทีก็และก็ 5 นาที แต่ถ้าเรานะครับลงท้ายด้วย 5 10 15 20 เหมือนกับที่คุณครูได้สอนไปนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้ว เราก็ดูที่ตัวเลขครับเห็นไหมเลข 1 ก็คือ 5 มันจะเป็นช่องละ 5 นาทีครับ 5 10 15 เห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วถ้าหาก 15 นาทีนะครับ เข็มยาวต่อต้องชี้ไปที่เลขไหนครับนักเรียน เข็มยาวจะต้องชี้ไปที่เลข 3 ครับ นักเรียนก็วาดเข็มยาวนะครับ ชี้ไปที่เลข 3 นะครับ ซึ่ง คุณครูนะครับเขียนเข็มเพื่อที่จะ บอกเวลานะครับ 6:15 น.โดยเข็มสั้นจะชี้มาที่เลข 6 นะครับ เข็มสั้นของครูคือสีแดงนะครับ เข็มยาวสีเขียวครับชี้ไปที่เลข 3 นะครับ แสดงว่าข้อนี้คุณครูทำถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับ นักเรียนครับต่อมาครับ ต่อมา 6:40 น.ครับโอ้บางคนเห็นแล้วทำไมคุณครูให้ยากจังยากไหมครับนักเรียน บางคนบอกว่าไม่ยากเดี๋ยวเราลองมาทำดูไปพร้อมๆกันนะครับ นักเรียนครับ 6:40 น.ฉะนั้นแล้วเข็มสั้นต้องชี้ที่เลข 6 เช่นเดิมครับ ส่วนเข็มยาวของเราครับนักเรียนครับ40 นาทีครับนักเรียนนับช่องเลยครับเห็นไหม1ก็คือ5เห็นไหม2ก็คือ10 3ก็คือ15 4คือ20 5คือ25เลข6คือ30เลข7คือ35เลข8เป็นเท่าไหร่ครับ40หรืออีกวิธีหนึ่งที่คุณครูบอกการนำ สูตรคูณมาใช้นะครับก็คือ5คูณกับตัวเลขตัวไหนจะเท่ากับ40ครับ แสดงว่า5คูณกับ8จะเท่ากับ40นั่นเองฉะนั้นแล้วเข็มยาวเราต้องชี้ไปที่เลข 8นะครับเอาใหม่นะครับ เพราะว่าเข็มคุณครูไม่ตรงนะครับ เลข8นะครับเราก็ต้องใส่ที่จุดแล้วก็ลาก พยายามให้มันตรงนะครับโอเคครับคุณครูตรงได้เท่านี้แต่นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะครับในการฉีดนะครับเพื่อที่จะให้ตรงนักเรียนสามารถใช้สีนะครับแทนเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ นักเรียนครับคุณครูนะครับเข็มสั้นของครูชี้ที่เลข6ถูกไหมครับถูกต้องนะครับเข็มยาวของครูชี้ที่เลข8ครับถูกไหมครับถูกต้องเช่นเดิมครับเวลาอ่านก็คือ 6:40 น.ซึ่งเข็มสั้นจะชี้ที่เลข6และเข็มยาวครับนักเรียนจะชี้ที่เลข8นั่นเองครับโอเคครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับที่จะให้นักเรียนได้เขียนเข็มนาฬิกานะครับตามเวลาที่ครูกำหนดให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันว่าหน้าตาแบบฝึกหัดยากหรือง่ายหรือหน้าตาแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะครับนักเรียนสามารถทำได้แน่นอนครับ นักเรียนครับอันนี้คือ รูปร่างหน้าตาแบบฝึกหัดนะครับชุดการเรียนแบบไฮบริดนะครับเรื่องของการเขียนเข็มนาฬิกา ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่1บอกว่า 7:40 น.ข้อที่2 8:20 น.ข้อที่3 9:35 น.ให้นักเรียนเขียนเข็มมาเหมือนกับตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้านะครับ และสุดท้ายครับ อันนี้คือสุดท้ายที่แบบฝึกหัดที่คุณครูให้มามีทั้งหมด 9 ข้อนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนวาดเรือนเข็มนาฬิกาแล้วก็เขียนเข็มนาฬิกานะครับ โอเคครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ชุดการเรียนแบบไฮบริดนะครับ ในเรื่องของการเขียนเข็มนาฬิกา คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ให้นักเรียนตั้งใจทำและถ่ายรูปส่งงานมาในไลน์นะครับ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ